มีคนถามว่า พี่เป็นหรือเปล่าคะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วน้อง พี่น่ะ ลูกสองแล้วนะ ภรรยาก็มีแล้ว พี่ไม่ได้เป็นแล้วนะ ไม่ต้องสงสัย ตอบตรงๆ ว่าพี่ไม่ได้เป็น เดี๋ยวโทรศัพท์เพื่อนโทรมา ว่าไงอีดอก
ฮัลโหล ว่าจั่งใด อีผี
ใส่หัวไปเลยนะ นี่เมียไม่ให้ออกจากบ้านหรือไงยะ
ไปบ่มื้อแลง
เจอกันสิยะคืนนี้ จากริมสระ ตะวันแดงชุมแพ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน อีดอก
เดี๋ยวเจอกัน เมียมาแล้ว แค่นี้แหละ